ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นดีๆนะคะ เรียกว่าโปรโมชั่นของระบบ Trade In นะคะ โปรโมชั่นนี้คือนะคะ เมื่อลูกค้านำเครื่องเก่านะคะ มาแลกเป็นส่วนลดได้นะคะ ลูกค้าสามารถนำมือถือได้มามาแลกได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei Sony หรือว่า iPhone ก็ได้นะคะ มาแลกเป็นส่วนลดได้ราคาเป็นเกรด A สูงสุดเลยนะคะค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะก็คือเป็นโปรโมชั่น Trade in อย่างเดียวนะคะค่ะสองนะคะ ทำขั้นตอนให้ครบ แปด ขั้นตอนค่ะนะคะสามนะคะก็คือนะคะ เครื่องลูกค้านะคะจะได้เป็นราคาเกรด A นะคะสี่นะคะจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมคือตัว Trade Up ใช่ไหมคะค่ะนะคะสิ่งที่ลูกค้าจะต้องนำมานะคะก็คือค่ะเลขที่บัตรประชาชนนะคะแล้วก็เป็นเลขที่ใบขับขี่ก็ได้นะคะแสดงตัวตนเป็น ไอ ดี อะค่ะนะคะแล้วก็โทรศัพท์จะต้องสามารถออกจาก iCloud หรือว่า Google Account ได้ด้วยนะคะค่ะแปดขั้นตอนโปรโมชั่นหลักนะคะของระบบ Trade In มีดังนี้ค่ะนะคะข้อแรกนะคะโทรศัพท์ลูกค้านะคะต้องสามารถออกจาก iCloud นะคะในรุ่นของตัว iPhone ได้นะคะหรือว่าออกจาก Google Account ได้ค่ะเมื่อลูกค้าใช้ Android นะคะโทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะข้อสองนะคะโทรศัพท์จะต้องเปิดติดค่ะแล้วก็เข้าหน้าจอ Home ได้นะคะข้อสามค่ะนะคะจะเช็คในเรื่องของปัญหาหน้าจอค่ะว่าหน้าจอเขียวหรือเปล่าหน้าจอมืดหน้าจอดำหน้าจอกระพริบไหมนะคะขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือมันจะเริ่มเป็นปัญหาที่รุนแรงขึ้นต้องตรวจเช็คมากยิ่งขึ้นนะคะ โทรศัพท์ลูกค้าค่ะตรวจเช็คค่ะว่าหน้าจอโทรศัพท์หรือด้านหลังโทรศัพท์มีรอยร้าวรอยแตกอะไรหรือเปล่านะคะขั้นตอนที่ห้าค่ะนะคะเรื่องของระบบของสัมผัสระบบทัชสกรีนนะคะนะคะวิธีตรวจเช็คง่ายๆเลยค่ะให้ลูกค้าเข้าตัวหน้าจอ Home นะคะเข้ากดค้างปุ่มแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะแล้วก็เลื่อนดูค่ะว่ามันติดนิ้วหรือเปล่าถ้าติดนิ้วแสดงว่าผ่านแต่ถ้าหลุดนิ้วค่ะแอปพลิเคชันหลุดนิ้วแสดงว่าไม่ผ่านนะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวนะคะขั้นตอนที่หกขึ้นไปค่ะก็คือหน้าจองอหรือเปล่านะคะ ค่ะนะคะขั้นตอนที่เจ็ดค่ะนะคะสามารถโทรออกได้หรือเปล่านะคะ ก็คือตรวจเช็คง่ายๆค่ะนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่ซิมแล้วสามารถกดโทรออกได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องรับสายก็ได้หรือว่าลูกค้าถอดซิมออกก็สามารถนำซิมของหน้าร้านหรือว่านำซิมของผู้ตรวจอะค่ะมาตรวจสอบได้เลยนะคะขั้นตอนที่แปดขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือโทรศัพท์เป็นเครื่องล็อกซิมหรือว่าติดสัญญาณเครือข่ายมือถืออะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะค่ะวิธีตรวจเช็คค่ะก็คือว่านะคะนำซิมใส่ใช่ไหมคะถ้าเป็นเครื่องล็อกซิมมันจะขึ้นสัญญาณเครือข่ายนะคะเป็น notification หรือเป็นตัว pop up ขึ้นมานะคะหรือว่าถ้าเป็นเครื่องล็อกซิมถ้าเป็นเครื่องของสัญญาณเครือข่ายใช่ไหมคะก็คือว่านะคะ ตรวจเช็คง่ายๆเลยค่ะคือการเข้าเมนูถ้าเป็นถ้าโดยเฉพาะของ Samsung นะคะถ้าเป็นแบรนด์อื่นไม่ต้องตรวจเช็คค่ะถ้าเป็นเฉพาะ Samsung นะคือเข้าในส่วนของตัว ตั้งค่านะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สถานะนะคะ แล้วก็ดูในเมนูของตัว Payment ค่ะ Service หรือว่า Device Service ค่ะว่ามันเปิดการใช้งานหรือเปล่านะคะ ถ้าเปิดการใช้งานอยู่แสดงว่ามีปัญหานะคะค่ะนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าค่ะทำครบใน แปด ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็สามารถจะได้เครื่องราคาสูงสุดเป็นราคาเกรด A เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางขั้นตอนค่ะไม่ผ่านก็จะเป็นราคาเกรดอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่เกรด A ราคาค่าเครื่องตามเกรดนะคะ แต่ของเรานะคะลูกค้าอาจจะถามค่ะว่ามีราคาเกรด A พัทหรือเปล่าในกรณีที่นำกล่องมา ไม่มีนะคะ เราจะมีแต่ราคาเกรด A อย่างเดียวนะคะ จะนำกล่องมาก็ได้ไม่นำกล่องมาก็ได้ลูกค้าก็ได้ราคาสูงสุดอยู่แล้วค่ะ คือเกรด A นะคะค่ะ หากว่าลูกค้านะคะไม่ทำทำไม่ครบ แปด ขั้นตอนใช่ไหมคะ ก็จะไม่ร่วมโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะร่วมโปรโมชั่นแต่ตัว Trade in อย่างเดียวราคาตามเครื่องเกรดนะคะ และก็จะไม่สามารถใช้โปรโมชั่นของ Trade Up ได้นะคะค่ะ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ลูกค้าสนใจได้เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นของ Trade in ของเราโปรโมชั่นซัมซุงโปรโมชั่นดีมากๆเลย สนใจมาซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ